สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกครั้งแล้วเนาะ ไม่ใช่อีกครั้งสิ เจอทุกวันเนาะป.4 เสียงแหบเลยนะคะ วันนี้ วันอะไร พฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 15 เนาะ <laughs> เธอป.4 รู้สึกว่าป.4 เนี่ยจะเรียนกับครูทุกวันเนาะ เสียงครูห้าวไหมนักเรียน โอ้ยทำไมเสียงแหบขนาดนี้ เสียงแตกสาว <laughs> เพิ่งเป็นสาววัยรุ่น เพิ่งอายุ 19 นะคะ อ่ะไปดูสิว่า วันนี้ เราเรียนเรื่องอะไร เข้ามากันแล้วหรือยังเข้าฟ่าง ทำไมครูต้องพูดชื่อเขาฟ่างคนแรกเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาฟ่างอยู่ในไลน์กลุ่มคำแรงใครอีกอะป.4 ติ๊กตอกติ๊กตอกใน9นี้ไม่มีไลน์นะคะ แต่9ก็ส่งงานครูทางเฟซนะ เยี่ยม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 ทุกคน ทีเนี้ย ประเด็นคือว่า เราอ่ะจะให้เพื่อนๆ ที่เขาไม่เคยเข้ามาเรียนอ่ะมายังไง ใครพอติดต่อได้บ้าง ติดต่อให้ครูด้วยนะ วันนี้เป็นพจมานนะคะ <laughs> ผมเนาะเหมือนจะยาวแต่ไม่ยาว ดูน้องพจน์ไปก่อนนะคะ บ้าบอ ก็ตัดอะไรนะ ตัดผมทรงอะไรนะ ยูนบี <laughs> โคตรไม่ไอ้นี่เลยครูอายูนาบียูนาบีไปค่ะมา เรามาเรียนกันเถอะนะคะ มีกันเถอะนะคะด้วยนะอ้าวขยายก่อน นี่เลย ตะลุยคำถามมหาสนุก100 ปอนด์ one two three เริ่มได้ อ่ะ เขาบอกว่า สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีตัวย่อว่าอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกหรือผิดอันนี้มันคืออะไรเนาะ 1อะไร อย.มก.ตร.สบม.สคบ. 1 2 3 4 5เฉลย ยัง เดี๋ยวครูจะเฉลยให้สายด่วนร้องทุกข์สคบ.อุ๊ยมันแอบเฉลยแล้วไงนักเรียนโหไม่สนุกเลยอ่ะเนาะไม่สนุกเหมือนตอนที่แบบเราอยู่ด้วยกันเยอะๆอ่ะแล้วเราก็แบบครูเอาเปิดให้เรียนดูแล้วก็พากันช่วยตอบอ่ะสคบคืออะไร1166นั่นเองเมื่อกี้เขาก็เรียกว่าอะไรสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก็มาย่อมาจากคำว่า คำเต็มนักเรียน สคบนั่นเองนะคะ ไปต่อ อันนี้ก็รีบขึ้นเฉลยมาเลยเนาะครูก็ถูกหรือผิดอะไรอย่างนี้อ่ะไปต่อค่ะ สายด่วนร้องทุกข์สคบโทร 1 1 6 6 โอ้มันซ้ำกัน <laughs> ครูก็ว่าอยู่ว่าทำไมครูกดไม่ไปอาจจะไปเราจะไปจากหน้านี้กันนะคะ แล้วทำไมนี่ เอ เอโอ เอโอ ดูดิ มันไม่ยอมไปอ่ะ เอ้า ไปแล้ว มา ใครคือผู้บริโภค บริโภค โอ้ ปาก <laughs> อย่าหัวเราะครูนะนักเรียน เหมือนครูไม่ค่อยได้พูดอ่ะ ไม่ค่อยได้สอน สอนทุกวันก็จริง แต่แบบ ก็ไม่ค่อยได้พูดอยู่ทั้งวัน พอสอนเสร็จก็นั่นแหละ ก็อยู่เฉยๆ อยู่คนเดียวเหงา ไม่ได้อยู่ นักเรียนไม่ได้อยู่ด้วยนะ อ่ะ ใครคือผู้บริโภค 1 ครูสอนแล้วนะ ครูสอนแล้วนะ แล้วนักเรียนก็เข้าไปเรียนแล้วเนาะ A ขายผัก B ปั่นน้ำ D ผลิตเสื้อ C ซื้อขนม E ขายส้ม อุ๊ย E ขายส้ม คำหยาบมาก เอามาทำไมอ่ะ อ้าว ดู ใครคือผู้บริโภค A ขาย B ปั่น D ผลิต C ซื้อ E ขาย ติ๊กตอก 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 ช่วยกันตอบ คืออะไร นี่เลย C เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่า C เนี่ยเป็นผู้ซื้อ ครูบอกแล้วไงว่าผู้บริโภคก็คือผู้ซื้อหรือผู้ใช้สินค้า ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วเนาะ อันนี้ก็ชั่วโมงที่2แล้ว ผู้ใช้สินค้าก็คือผู้บริโภค ไม่ว่าจะกินจะซื้อจะทำอะไรก็ตามแต่ที่เราไปซื้อเขามา โดยที่เราไม่ได้ผลิตเองนะคะ ไปต่อ งงไหม น้ำเหนือหญิงงงไหม ข้าวฟ่างคำแรงก้าวแสงงงไหมคะ อ่ะ อุ้ย อันนี้เยอะแยะมาก อ่ะ เป้าหมายในการคุ้มครองผู้บริโภคของสคบคืออะไร 1 ให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าราคาแพง ให้ผู้บริโภคซื้อของให้เยอะที่สุด ให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าได้ของแถม อุ๊ย ของแถม เยอะๆ ครูก็อยากได้นะนักเรียน มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก ของแถม ยิ่งฟรียิ่งดี แถมก็ฟรีอยู่แล้วเนาะ เอาไปต่อ อู้ ครูเบียร์นี่ แถมมันก็ฟรีอยู่แล้ว อย่าให้หนูต้องพูดนะ ใครจะเป็นบุคคลผู้นั้นที่เป็นคนพูด คำแรงแน่นอน ชัวร์ <laughs> ให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม อะไรคะนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไร คุ้มครองก็คือทำไมให้ผู้บริโภคได้ รับโอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว เอาไหม ให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมนั่นเองนะคะไปต่อเนาะเราจะจบกันไหมเนี่ยครูเบียร์ลิ้นพันกันขนาดนี้ เก่งมากครับ เก่งอะไรคำตอบมันขึ้นไป อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องที่เราจะเข้าเรียนของเราดีกว่า อ่ะเขาบอกว่า ผู้บริโภคคืออะไร ผู้บริโภคที่พรบคุ้มครองผู้บริโภค 2522 บัญญัติไว้คืออะไร ผู้ซื้อ 2. ผู้ได้รับบริการ 3. ผู้ได้รับชักชวนให้ซื้อสินค้านั่นเอง และ 4. ผู้ใช้สินค้าโดยชอบแม้จะไม่ได้เสียค่าตอบแทนนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ สิทธิของผู้บริโภคมีอะไร อ่ะ 1 2 3 4 5 มีอะไรคะนักเรียน สิทธิของผู้บริโภคก็มี1ละ ได้รับข่าวสารรวมทั้งสรรพคุณ สรรพคุณ <laughs> สรรพคุณ ผิด เอาใหม่ โอ้ย วันนี้ผิดอีกแล้ว เปิดมาก็ผิดอีกแล้ว สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนา คุณภาพ ที่ถูกต้องและเพียงพอกับสินค้าหรือบริการนั่นเองนักเรียน สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ อ่ะ ครูจะอธิบายข้อที่1 สิทธิที่จะได้รับก็คือว่าคำพรรณนาคุณภาพก็อย่างเช่น เธออยากไปกิน แซลมอน อุ้ยเข้ากับสีเสื้อเลย เดี๋ยวพจมานจะไปกินแซลมอน <laughs> เอาวะ อ่ะ ไปกินแซลมอน แต่ไม่รู้ว่าคุณภาพของแซลมอนเนี่ย มันดีหรือไม่ดี จากผู้อะไร ผู้ขาย เราเป็นผู้อะไร ผู้บริโภค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าแซลมอนตัวเนี้ยเนี่ย มันมาค้างคืนที่นี่กี่วันแล้ว ค้างคืนไม่ใช่ว่ามันมาแล้วมันก็นอนที่นี่นะนักเรียน มันตายแล้ว มันตายแล้วทีนี้ เขาเนี่ยเจ้าของหรือว่าคนขายให้เราเนี่ยนำเข้ามา แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาไว้เนี่ย ไว้ดองไม่ว่าจะเป็นตู้ฟรีซเนี่ยกี่วัน ซึ่งคุณภาพของมันเนี่ย จะต้องสดและใหม่ มันอาจจะห้ามเกิน 1 เดือน หรือ 1 สัปดาห์ อะไรก็ว่ากันไป แต่ เราอยากรู้ถ้าเกิดเขาเก็บไว้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วเนื้อปลามันไม่มีคุณภาพ เรากินไปก็เหมือนกินเนื้อปลาที่ไม่มีสารอาหาร เราก็อยากรู้เนี่ยแหละคือการที่เรา ได้รับข่าวสารจากคนขาย แล้วก็ เขาก็จะไม่ปิดบังเรานะคะ ข้อ2 อู้ยาวอีกแล้วข้อ1 สิทธิจะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ ก็คือ เราอยาก เนี่ยแหละแซลมอนอ่ะอยู่ที่แซลมอน หิวหรือไงคะครูเบียร์ ฮะหิวหรือไงพูดแต่แซลมอนใช่ครูหิว <laughs> ครูหิวอยากกินแซลมอนอยากกินชูชีป้าหมู ปิดเทอมไม่ได้กินชูชีป้าหมูเลยเนาะคิดถึงอ่ะ พูดปิดเทอมอีกแล้วหยุด ปิดสถานการณ์โควิด เลือกหาสินค้าก็คือ เข้าเรื่องของเราเนาะ ฝอยไปเยอะอ่ะเลือกหาสินค้าหรือบริการคืออะไรก็คือการที่เราสามารถเลือกสินค้าที่เราต้องการได้หรือไปใช้บริการบริการก็คือการไปใช้สิ่งที่มันอำนวยความสะดวกเราใช่ไหมเราก็ไปใช้บริการว่าสิ่งเช่นครูอยากตัดผม ครูจะไปตัดผมเปียครูเนี่ยจะพาพจมานไปตัดผมใช่ไหม <laughs> จะพาไปแล้วก็จะตัดแชบแต่ทีนี้ เฮ้ยครูอยากเลือกร้านดีๆครูอยากตัดออกมาแล้วเป็นยูนาบีครูไม่อยากตัดออกมาแล้วเป็นอะไร แก้วหน้าม้าหรืออุทัยเทวีนั่นว่ากันไปครูเอาหยอกหยอกหยอกพอครูก็เลยเลือกร้านเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อเราก็เลือกบริการเนาะเราก็อยากตัดผมได้ทรงดีๆใครจะอยากเป็นแก้วหน้าม้าหรอ อ้าวสินค้าคืออะไรก็เช่นยาสีฟันพูดแต่ยาสีฟันครูเบียร์นี่ยกตัวอย่างแต่ยาสีฟันอ่ะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้อ่ะไม่เป็นยาสีฟันก็ได้เอาอะไรดี อยากกินมาม่าอ่ะมาม่าโอ้ของกินอีกแล้วเมื่อกี้ก็แซลมอน <laughs> อ้าว อยากกินมาม่าแต่ มาม่ามีหลายยี่ห้อครูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช่ไหมว่าครูต้องการยี่ห้อไหนครูก็จะไปดูว่าคุณภาพที่ครูจะได้เนี่ยมันเป็นยังไงบางยี่ห้อก็โอ้โหโฆษณาเกินจริงแต่ต้มออกมาแล้วโอ้โห เส้นนี่โอ้โหแข็งยิ่งกว่าพลาสติกนะคะนักเรียนไปต่อข้อที่3ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการคืออะไรก็คือสินค้าที่เราใช้เนี่ย หรือบริการเนี่ย มันปลอดภัยไหม เช่น เราซื้ออะไรดีเนาะซื้อครีมทาผิวครีมทาผิวก่อน ทามา2วันผื่นขึ้น ไม่ปลอดภัยใช่ไหมนักเรียนมันไม่มีความปลอดภัยแน่นอนหรือแชมพูซื้อมาแล้วยังไง ไปสระผม ผม ลูบมาปุ๊บร่วงเป็นกำมืออย่างเงี้ยนี่ก็คือไม่ปลอดภัยนะคะต่อไป4สินค้าที่จะได้รับความเป็นธรรมไม่ใช่สินค้าสิทธิ์ที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาสัญญาก็คือว่าเวลาเราจะผลิตหรือเวลาเราจะใช้เนี่ยเขาต้องมีการรับรองหรือต้องมีการดูแลเราตลอดในการทำสัญญาเช่นทำสัญญาซื้อขายหรือทำสัญญาเกี่ยวกับการนำไปใช้ต่อไปนะคะสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายก็คือเมื่อเราได้รับผลกระทบจากการใช้สินค้าหรือบริการเราก็ต้องได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายจากเจ้าของเข้าใจไหม เช่นครูเป็นเจ้าของร้านตัดผม แสงมาตัดผม หรือคำแรงข้าวฟ่างน้ำเหนือ ชายหญิงนะมาตัดผมเต๋าเก้าเอามาให้หมดเอามาให้หมดทุกคนเลย แล้วครูตัดออกไปเป็นทรงกะลาครอบบ้าง ทรงแบบ skinhead ทรงเปิดข้างข้างเดียว ทรงแบบประบาที่มันแบบว่า เฮ้ย ผมฉันเสียหายอ่ะ ถ้าเกิด นักเรียนสมมุติถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยเป็นดาราแล้วต้องไปทำงาน เป็นไง เสียหายไหมเสียหายสิ ใครจะหัวโล้นไปทำงาน ใครจะผมแหว่งไปทำงาน ออกกล้องก็โอ้โห เงินก็ไม่ได้ นี่แหละมันคือความเสียหายจากการบริการ แต่ถ้าเป็นการใช้ก็คือใช้แล้วแพ้เหมือนครีมเนี่ย เราก็ไปร้องเรียนสคบใช่ไหมว่าใช้แล้วแพ้จากผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้ เราก็ไปร้องเรียนเพื่ออะไร เพื่อให้เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามาชดใช้ค่าเสียหายนะคะ ผ่านเนาะ ผ่านแล้วนะเรื่องนี้ อันนี้ก็คือที่ครูอธิบายให้นักเรียนไปเมื่อกี้นี้แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ผ่านไปเลยนะคะ เราไม่ต้อง นี่ไงนักเรียน 1166 สายด่วนสคบโทรได้เลยนะคะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อย่าขำครูนะ สื่อวีดิทัศน์อันนี้มันไม่มี เดี๋ยวเปิดเทอมครูจะให้นักเรียนดู เพราะว่ามันนาน ไปต่อ เพราะอันนี้เรา ไอ้นี่เสร็จแล้ว เรามาเจอคำถามชวนคิดก่อน สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค มีความสำคัญหรือไม่ เพราะเหตุใด ติ๊กตอก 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 ตอบครูเร็ว เด็กๆ ตอบครูเร็ว ตอบมาครูก็ไม่ได้ยิน แต่ครูแค่อยากให้นักเรียนตอบ พูดกับตัวเองก็หาว่าบ้า ไม่เป็นไร เพราะครูก็บ้านะคะ ตอนนี้ครูก็สอนเธอแบบไม่มีเธอ นั่นแหละ เราก็มาดู ความสำคัญหรือไม่ เพราะเหตุใด สำคัญแน่นอนสินักเรียน ทำไมจะไม่สำคัญ กิจกรรม มาดู 1 เขาบอกว่า สินค้าหมดอายุ ดูนะ ตัวอย่าง ทอย ทอยคือชื่อคนนะคะนักเรียน ซื้อน้ำผลไม้จากร้านสะดวกซื้อ หลังจากดื่มเข้าไปแล้วพบว่ามีอาการท้องร่วงอาเจียน และเมื่อตรวจดูที่ฉลากบนกล่องน้ำผลไม้ จึงพบว่าน้ำผลไม้ดังกล่าว หมดอายุ เฮ้ย เหมือนนมกล่องสีฟ้าครูเลย แต่ครูไม่ได้ไปร้องเรียน นี่ เขาดูช่องนี้นักเรียน ช่องนี้นะ ขำครูขำตัวเอง ทำไมเหตุการณ์เหมือนครูเลย ละเมิดสิทธิด้านใด ก็นี่ไงคะ 1 2 3 เครื่องหมายที่เป็นถูกเนี่ย คือสิทธิที่จะได้รับความอะไร ปลอดภัยนั่นเองจากการใช้สินค้าหรือบริการ ดีนะครูไม่จู้จู้แต่นักเรียน อันนี้เขามีอาการท้องร่วงครูไม่เป็นโหครูโชคดีโชคดีโชคดีของครู อ่ะต่อไปแล้วก็สิทธิ์ที่จะได้รับอะไรชดเชยความเสียหายที่จริงน่าจะไปฟ้องเนาะเผื่อจะได้เขาชดเชยมาจะได้มีเงินซื้อนมสีฟ้าที่มันไม่บูดครูยังจะกินอีกเหรอ <laughs> ครูหยอกใครจะไปกินเรานักเรียนเราก็ไปกินสิอะไรที่เราเข็ดแล้วเนาะอ้าวทีนี้ใบหม่อน ซื้อนาฬิกาข้อมือ จากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์เราจะไม่เอ่ยถึงนะคะว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าเราจะโดนเขาร้องเรียนเอานะคะ แต่เมื่อตรวจพบว่าปุ่มกดรับเวลาใช้งานไม่ได้ เอ้า ละเมิดสิทธิด้านอะไรอ่ะแค่ปุ่มกดรับเวลาใช้งานไม่ได้เฉยๆก็นี่ไงคะนักเรียน สิทธิได้รับความอะไร การพิจารณาและชดเชยความเสียหายรวมทั้งคำพนาทุกคำโอ้ยเอาเรียกปากรวมทั้ง คำพรรณนาทูลคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอกับสินค้าหรือบริการนั่นเองคำแรงอย่าหัวเราะครูข้าวฟ่างอย่าหัวเราะครูนะคะ มีสองคนนี้หรือเปล่าที่เรียนเอาจริงๆคนอื่นเรียนไหมอ่ะมาส่งงานครูด้วยนะน้ำเหนือชายน้ำเหนือหญิงเงียบไปเลยครูขอไปเป็นเพื่อนแล้วก็เชิญเข้ากลุ่มไปแล้วแล้วนักเรียนก็ไม่มา อ่ะทีนี้ เดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้ดูนะเดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้ หมอกไปซื้อแก้วมังกรที่ตลาดขณะที่จะเลือกแก้วมังกรเพื่อนำไปชั่งน้ำหนักแม่ค้าบอกหมอกว่า ห้ามเลือกแก้วมังกรแม่ค้าจะหยิบให้เองอุ๊ย อุ๊ย เหมือนส้มครูเลย เขาชอบจะหยิบ ส้มเน่าให้ครูนักเรียนเคยเป็นไหมครูเป็นจูไว้จูไว้ อ่ะเรามาดูซิ ว่ามันสิทธิ์เนี่ยมันโดนละเมิดด้านใดคือสิทธิ์ที่จะอะไรมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการนั่นไง เนี่ยแหละคือสินค้าหรือบริการที่เรามีสิทธิ์เลือก วันนั้นนะนักเรียนครูไปตลาด ครูไปซื้อส้มเอาอีกแล้วส้มอีกแล้วครูพูดส้มส้มกับใคร ครูพูดส้มกับใคร กับพี่ป.6 หรือเปล่าครูก็จำไม่ได้ครูไปซื้อส้ม หรือว่าป.4 เอ๊ะครูเบียร์ขี้ลืมอ้าว ไปซื้อส้ม แล้วครูไม่ได้เลือกครูบอกเขาแค่ว่า เอาส้มโลนึงค่ะ เขาก็หยิบให้ครูนะเรียนหยิบใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงชั่งส่งให้ครูแต่ครูเนี่ยมองเขาแล้วว่า เฮ้ย นั้นมันส้มเน่า <laughs> คิดในใจนะเฮ้ยนั่นมันส้มเน่านะเอามาใส่ทำไมเมื่อเขายื่นถุงให้ครูครูก็ทำไง ครูก็หยิบส้มเน่าวางไว้เว้ยหยิบออกไปแล้วก็หยิบลูกดีๆกลับเข้ามาแล้วครูก็บอกว่าเนี่ยแม่ค้าส้มเน่าครูก็หยิบออกไปเขาไม่ตบครูก็ดีแล้วนักเรียนผ่านผ่านผ่านโอ้ยครูเบียร์นี่เนาะเป็นอะไรกับส้มอ้าว ต่อไปสัญญาซื้อรถยนต์นี่ไงกระแตทำสัญญาซื้อรถยนต์และจ่ายเงินมัดจำไปครั้งหนึ่งแต่เมื่อถึงเวลาออกรถพนักงานกลับส่งมอบรถคนละรุ่นตามที่ระบุไว้ในสัญญาให้กระแตคือโดนละเมิดสิทธิด้านอะไร ได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญานั่นเอง เพราะอะไร อุตส่าห์เอาเงินมัดจำไปค้างจ่ายไปแล้วพอถึงเวลาก็ ไม่เอาเงินเอ้ยไม่เอาเงินไม่เอารถที่เราต้องการให้เราไง แล้วเราจะไปขับรถที่เราไม่ต้องการได้ไงก็เราไม่ได้ชอบถูกไหมเนี่ยเราก็ไปไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยคือการโดนละเมิดนะคะ ไปต่อไปต่อจะจบแล้วดูนี่สังฆทานไร้คุณภาพ หลวงตาแกะสังฆทานที่คนนำมาถวายวัดพบว่าข้างในมีผ้าอาบน้ำฝน มีขนาดเล็กมากซึ่งไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้และยังมีอาหารกระป๋องที่หมดอายุแล้ว อาหารกระป๋องที่หมดอายุเนี่ยนักเรียนสิ่งของที่มันหมดอายุเนี่ย คนขายเนี่ยเขาต้องดูให้ดีเนาะไม่สมควรที่จะเอามาถูกไหม เป็นสิทธิที่อะไรหนึ่งแหละได้รับการพิจารณาชดเชยความเสียหาย สอง ได้รับข่าวสารรวมทั้งพรรณนา คำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องครูเบียร์ชอบอ่านตรงนี้ผิดตลอดเลยลิ้นพันกัน เนี่ยแหละคือเราโดนละเมิดสิทธิด้านนี้นะคะ ทีนี้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดู กิจกรรมหนูน้อยคนเก่งตอบคำถามเราไม่ต้องตอบเพราะว่า เมื่อกี้ เราไม่ได้ดูแต่ทีเนี้ยครูจะบอกว่า หมวก6ใบเนี่ยมันคืออะไร หมวก6ใบก็คือ หมวกที่แสดงความรู้สึกจากการเรียนรู้จากการเห็นสิ่งนั้นๆเป็นการได้รับข้อมูลมาแล้วเอามาตีเอามาพิจารณาว่าจะให้เป็นหมวกไปไหนหมวกสีขาวเนี่ยจะเกี่ยวกับความอะไรความถูกต้องได้ข้อมูลมาถูกต้องหรือเปล่าหมวกสีแดงก็เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกสีเหลืองก็คือด้านบวกนั่นเองนักเรียนสีดำก็คือข้อเสียเห็นไหม สีเขียวก็คืออะไรความคิดสร้างสรรค์การนำไปทำต่อหรือการที่ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะตัวอะไรอยู่หน้ากล้องครู การที่นำไปแก้ปัญหาคือหมวกสีเขียวแล้วก็สีฟ้าก็คือเป็นกลางก็คือความสรุปว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเองแต่ทีนี้เราไม่ได้ดูแต่เราก็รู้ทฤษฎีหมวก6สีนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูใบงานเนาะทำงานอีกแล้วอะไรเงี้ย งานไม่ยากนักเรียนสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคก็คือสคบที่ครู เล่าให้นักเรียนฟัง ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิป แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ก็จะเจอครูโม้เยอะหน่อย แต่ก็สต็อปเอาก็ได้อะทีนี้1ล่ะ สถานการณ์ที่1ที่2ที่3อันนี้ครูจะไม่เอาใบงานส่งไปนะคะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนกด stop เอานะอ่ะใบงานที่1เรามาดูข้อ1ให้นักเรียนลอกลงไปในสมุดเหมือนเดิมนะ อ้าวไปติ้งสถานการณ์ที่1ข้าวสวยซื้อพัดลมจากร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ขณะที่ข้าวสวยเสียบปลั๊กใช้งานตามปกติ มือของข้าวสวยโดนสายไฟจึงโดนไฟดูด เนื่องจากมีกระแสไฟรั่ว คำถามข้าวสวยถูกละเมิดสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคในด้านใด อ่ะ นักเรียนก็ ลอกโจทย์ลงไปนักเรียนก็ตอบคำถามเหมือน ข้อที่ผ่านมาที่มันเป็นช่องเห็นไหมที่เราพูดแต่ละเหตุการณ์แล้วมันก็จะมีอยู่ด้านขวามือนักเรียนก็ไปดูแล้วก็เขียนมาว่าข้อไหนข้อไหนนะคะ อ้าวต่อไปข้อ2สถานการณ์ที่2ข้าวหอมทำสัญญาซื้อรถจักรยานยนต์คล้ายๆกันเลยเนาะนี่ กลับไปดูได้สิเอ้า พร้อมทั้งจ่ายเงินดาวไปเมื่อถึงเวลารับรถจักรยานยนต์พนักงานได้ส่งมอบรถจักรยานยนต์ให้กับข้าวหอมแต่เป็นรถรุ่นอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาข้าวหอมจึงไม่ขอรับรถพร้อมทั้งขอคืนเงินนักเรียนก็ไปตอบคำถามข้อนี้นะคะต่อไปสุดท้ายแล้วกลุ่มนักเรียนไม่ต้องไปสนใจกลุ่มนะเพราะเราไม่มีเราไม่ต้องเขียนเราทำคนเดียว ข้าวมะลิซื้อขนมจากร้านค้าสะดวกซื้อ ซึ่งฉลากระบุว่ามีของแถมเป็นบัตรการ์ดการ์ตูนแต่พอข้าวมะลิเปิดซองขนมมาพบว่าไม่มีบัตรการ์ดการ์ตูนอยู่ในซองขนมนั้นโดนหลอก อีกแล้วแต่ทีเนี้ยโดนหลอกแบบนี้เนี่ยมันคือการถูกละเมิดสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคในด้านใดนักเรียนก็ไปลอกก็ตอบมาแต่ครูงงว่าคนอะไรชื่อข้าวมะลิ เหมือนมี3คนเฮ้ยเหมือนมี2คนก็คือคนที่ชื่อข้าวกับมะลิแต่ไม่เป็นไรเนาะก็ชื่อข้าวเขาอะเนาะเอ้ยไม่ใช่ก็ชื่อข้าวก็ชื่อเขาเพราะเดียว เขาตัดคำว่าหอมออกไปเขาก็เลยชื่อว่าข้าวมะลิเหมือนข้าวฟ่างนั่นแหละนะอ่ะนักเรียนก็ทำงานตามที่ครูบอกนะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาให้ครูคือครูให้นักเรียนสร้างอัลบั้มแล้วใช่ไหมนักเรียนก็ส่งเข้าไปในอัลบั้มของใครของมันนะคะวันนี้นะก็จบแล้วชั่วโมงนี้เดี๋ยวครูก็จะไปสอนพี่ป.6 ป.6 ไม่ได้เรียนสิป.5 ต่อนะคะ ครั้งนี้ครูก็ขอสวัสดีนักเรียนเหมือนเดิมนะคะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนชั้นป.4 ของครูนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย